สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอคุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝด เรื่องราวที่จะนำมาเล่านี้ เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อปีกว่าๆนี่เอง สายพินและเดชาได้อยู่กินกันมาโดยที่ไม่ได้แต่งงานกัน โดยทั้งคู่นั้นมาพักที่บ้านฝ่ายชาย ซึ่งมีฐานะร่ำรวย ส่วนฝ่ายหญิงนั้นมีฐานะยากจน ทางครอบครัวฝ่ายชายก็ไม่ว่าอะไร เพราะเห็นเด็กมันรักกันดี อยู่มาวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น คุณนายสมรเกิดจะขยันขึ้นมา อยากจะเข้าไปทำความสะอาดให้ห้องลูกชายของแก ซึ่งไม่ได้ทำมานานแล้ว มาพร้อมลูกสมุนของนางก็คือคนใช้ 2-3 คน คุณนายสมรแกหยิบหมอนขึ้นมาเพื่อจะถอดปลอกหมอนออกไปซัก ความขยันเป็นเหตุสังเกตได้ แต่ก็ต้องตกกระใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อนางเห็นยันที่เขียนไว้ที่หมอนของลูกชายนางนั่นเอง เมื่อคุณนายสมรเปิดที่นอนก็เจอยันอีก อุ้ยตายแล้วจะทำยังไงดี คุณนายสมรตกใจแทบช็อก นี่น่าจะเป็นลูกสะใภ้ตัวดีนั่นเอง นางสายพินเป็นต้นเหตุแน่นอน ไหนจากยันที่หมอนและยังมียันที่ใต้ที่นอนอีกด้วย แม่เจ้ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ คุณนายสมรแกเป็นคนมีความรู้มีวิชาติดตัว แกจึงรู้วิธีการแก้ คุณไสยมนต์ดำและล้างอาถรรพ์เบื้องต้น ที่ได้รู้มาจากครูบาอาจารย์นั่นก็คือน้ำล้างเท้าของแม่นั่นเอง แกล้างเท้าของแกให้สะอาดแล้วแกก็เอาน้ำล้างเท้าของแกผสมกับน้ำเฮลบูบอยใส่ตู้เย็นไว้ให้ลูกแกกิน เพื่อล้างคุณไสยมนต์ดำ เมื่อลูกชายกินน้ำล้างเท้าแม่เข้าไปแล้ว เลือดกำเดาก็ไหลออกจากจมูกเป็นลิ่มๆและหงายหลังตึงลงไปเลย ต้องประคบประหงมกันอยู่พักใหญ่ ถึงจะได้สติรู้ตัวขึ้นมา พอฟื้นขึ้นมาก็มีอาการงง แม่ก็บอกกับลูกชายว่านี่คือแม่นะ และพอลูกสะใภ้โผล่หัวขึ้นมาก็บอกนี่คือเมียมึง เกิดการทะเลาะระหว่างลูกชายและลูกสะใภ้ กันอย่างยกใหญ่และก็ไล่ลูกสะใภ้ออกจากบ้านไป คุณนายสมรก็คิดขึ้นว่า ตั้งแต่ได้ยายคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้ แม่พูดอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังเลย ไปได้สักดีบ้านช่องจะได้ปกติเหมือนเดิม และต่อมาไม่นานเท่าไหร่ ลูกชายก็กลับไปคิดถึงผู้หญิงคนนี้อีก ท่าทางนางจะไปเติมของจากอาจารย์ของนางแน่นอน ปกติทางบ้านผู้ชายทำธุรกิจใหญ่โต แต่เมื่อมีผี มีวิญญาณเข้าสิง ลูกชายของแกก็ไม่สามารถเซ็นชื่อเซ็นเอกสารได้เหมือนเดิมด้วยอำนาจของภูตผีปีศาจที่ลูกสะใภ้ทำไว้กับลูกชายแกนั่นเอง ลูกชายแกก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก สุดท้ายคุณนายสมรก็รู้ว่าลูกแกไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การกินการอยู่ในชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปหมด เพราะมันไม่ใช่ลูกชายแกมันคือผีที่ลูกสะใภ้ ทำของใส่มานั่นเอง รอบนี้ไปแก้มาหลายอาจารย์ก็ไม่ดีขึ้น คุณไสยมนต์ดำที่ลูกสะใภ้ทำเอาไว้ให้รักให้หลงอยู่ตลอดเวลา ก็แปลว่าทุกวันนี้ลูกสะใภ้ ได้กินอยู่หลับนอนเสพสม กับผีที่อยู่ในร่างกายของลูกชายแก ก็เท่ากับการเป็นเมียผี คุณนายสมรแกก็เริ่มร้อนใจหาวิธีที่จะแก้คุณไสย มาคราวนี้คุณนายสมร ใช้ยานอนหลับให้ลูกชายแกกิน แล้วเอาไปอยู่ที่วัดตอนลูกสะใภ้ไม่อยู่ ตอนอยู่ในวัดก็ดีพอออกพ้นวัดจะปวดแสบปวดร้อน ไปทั่วร่างกาย เหมือนมีคนบีบหัวใจ พออยู่ในวัดก็ปกติพอเดินออกพ้นวัดเท่านั้นเอง ตาก็ลอยเล็บก็เริ่มจะออกสีเขียวๆม่วงๆ คุณนายสมรแกก็หมดหนทางแล้ว อยู่มาวันหนึ่งแกก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีครูบาอาจารย์ที่นับถืออยู่ที่กรุงเทพ ครูบาอาจารย์ท่านนี้รู้จักกันมานาน ท่านเมตตาให้เข้าพบ เมื่อก่อนแกไม่ได้คิดถึง แต่ตอนนี้ชลอยลูกชายแกคงจะหาย ถึงได้นึกถึงอาจารย์ท่านนี้ได้ อาจารย์ท่านแนะนำวิธีการแก้คือ ให้อยู่กับแม่ 7 วัน ให้ปฏิบัติดูแลหาข้าวน้ำ บูชาพระอรหันต์คือแม่ การกระทำแบบนี้เทวดาประจำตัวมองเห็นว่าเป็นคนดี คนกตัญญู เทวดาจะมาห้อมล้อม ผีที่สิงก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ตัว ผู้ชายคนนี้ได้ พอครบ 7 วันมนต์ดำก็ค่อยๆคลายตัวลงเพราะความกตัญญู เลี้ยงดูแม่ หลักความกตัญญูใช้ได้ผล แต่ต้องมีครูบาอาจารย์คอยแนะนำด้วย ถึงกลับมาเป็นปกติ สรุปให้คิดตอนท้าย การที่ลูกสะใภ้ทำคุณไสยมนต์ดำ และตัวเองนั้นก็มีเพศสัมพันธ์กับผี ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เพราะคุณเป็นเมียผี